สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ FC ทุกท่านนะคะ มาดูเช้าวันใหม่ของขาวนะคะ เมื่อคืนนี้ขาวนิสัยดีมากเลยนะคะ ขาวไม่ร้องนะคะ ขาวมีแต่นอน ร้องอยู่แค่แป๊บๆแล้วก็นอนนะคะ แต่ว่าเขากัดอาร์มขาดนะคะ อาร์มที่นุกใช้คล้องขาเขาขึ้นไปแล้วก็รัดอกเขาไว้สำหรับเชือกจูงอ่ะเขาถอดออกได้แล้วเขาก็กัดขาดนะคะอาร์ม ที่นุกซื้อให้เขานะคะ เดี๋ยวจะไปหามาให้เขาใหม่นะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ซื้อแบบฉุกเฉินนะคะ ซื้อแบบฉุกเฉิน มันก็เลยบางไปหน่อยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีเวลาเยอะนะคะ เมื่อวานนี้ซื้อที่ร้าน ตลาดใกล้บ้านนะคะ ตอนนี้จะเอาขาวออกไปเดินเล่นแล้วนะคะ ออกไปขับถ่ายข้างนอกนะคะ ขาวเห็นแมวเนี่ยขาวก็ไม่มีปฏิกิริยาจะทำร้ายแมวนะคะ แต่ว่าเราก็ไว้ใจยังไม่ได้นะคะ เนี่ยนะคะนุกมาแบบว่า อยากจะขอระดมทุนทำกรงให้แมวนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทางฝั่งนั้นนะคะ เพราะว่า เนี่ยถ้าปล่อยขาวอยู่บริเวณในบ้านแบบเนี้ย เขาจะไม่เครียดนะคะ เขาจะไม่เครียด ถึงเวลาปล่อยก็ปล่อยเขาเล่นอยู่ในบริเวณบ้านบ้าง แต่ว่าแมวเราก็ต้องให้อยู่ในกรงไว้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหมาอยู่ในกรงแมวก็อยู่ข้างนอกได้ ถ้าแมวให้อยู่ในกรงหมาก็ออกมาข้างนอกได้อย่างเงี้ยค่ะ คือตอนนี้ก็จำเป็นนะคะ จำเป็นกับน้องแมวจริงๆนะคะ เพราะว่านุกก็ไม่ได้ว่าอยากจะขังขาวอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็เห็นใจเขาเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่แบบขังนะคะ เขาอยู่ทุ่งนามาเป็นอาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์ก็เขาก็คงจะหงุดหงิดนะคะ คงจะหงุดหงิด พาออกมาข้างนอกแล้วนะคะ เขาก็มีร้องบ้างอีอีแอะแอะเวลาที่เราเห็นเราไปไหนอาจจะอยากไปด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจจาก FC ทุกท่านด้วยนะคะ ที่เมตตาขาวมานะคะ ผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เมตตาขาวที่ให้กำลังใจที่แนะนำนะคะ นี่อันนี้มันไม่ทนนะคะ ที่เป็นปลอกคอของขาวแล้วก็ใส่เชือกจูงเนี่ยมันไม่ทนเลยนะคะ ถ้าเขาดึงแรงนี่มันจะหลุดออกเลย แต่ว่าเขาไม่ดื้อดึงเท่าไหร่นะคะ เขาไม่ดื้อดึงเท่าไหร่ นุกจะ เริ่มขอระดมทุนสะสมไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ เพื่อที่จะได้ทำกรงให้แมวทางด้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทางด้านฝั่งที่แมวกินอาหารนะคะ เราจะทำเป็นกรงยาวไปสัก 12 เมตรเลยนะคะ แล้วก็ไม่เอาติดกับตัวบ้านอย่างขาวนะ เพราะว่าฝั่งนั้นมันมีหน้าต่างแบบมันทำยากนะคะ ถ้าไปติดกับตัวบ้านนี่มันทำยาก ก็เลยจะทำเป็นกรงไปเลยนะคะ มีหลังคา ก็ ท่านใด อยากจะช่วยสมทบเมตตาน้องแมวอีกสักครั้งนุกก็ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้านะคะ นุกจะมีID Line แล้วก็เบอร์โทรแล้วก็ มีพร้อมเพย์ไว้ให้นะคะ ขอบพระคุณจริงๆนะคะ ถือว่าช่วยน้องแมวอีกสักครั้งนะคะ น้องแมวยังไม่มีกรงนะคะ นี่ตัวนุกเองนี่ก็ตื่นขึ้นมานี่ก็ต้องรีบไปโรงเรียนนะคะ อันนี้เป็นส้มจิ๋วนะคะ ส้มจิ๋วนุกได้มา1ต้นนะคะ เห็นเขาบอกว่าถ้ามีส้มอยู่หน้าบ้านมันจะอุดมสมบูรณ์นะคะนุกแล้วมันกินได้ด้วยนะคะ ส้มจิ๋วส้มเล็ก แต่ถ้ามันออกผลมาเยอะๆมันจะสวยมากเลยนะคะ นุกก็เลยเอามาปลูกไว้เดี๋ยวถ้าออกผลแล้วนุกจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ